โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นริกเตอร์นะครับ แบบการยืน offlane นะครับ ซึ่งตานี้ก็เจอ โอ้โห ผมคิดว่าเจออยู่ใน Pro League นะฮะ pro player สี่คนครับ pro player สี่คนรู้สึกว่าจะเป็น ดีฟอกเอ็น ไอป๊อตโปแล้วก็เป็นโทนี่นะครับ แล้วก็ยังมีเคเนซิสอีกนะครับ แต่คนสุดท้ายเนี่ยไอที่เล่น mage เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาคือใครนะฮะ ก็วิธีเล่นริกเตอร์ก็คือต้นเกมมาปุ๊บเนี่ยให้เราไปโซนตรง Dark Slayer นะครับ ไปโซนพุ่มข้างๆ Dark Slayer หรือถ้าเป็นพุ่มของเราเขาเรียกว่าพุ่มซ้ายนะครับ L ซ้ายนะครับ ไปพุ่ม L ซ้ายไว้นะครับ ก็จะไปดักนะครับ จะไปดัก เวลาเรายืนเนี่ยก็ริกเตอร์เป็นตัวที่จริงๆยืนสู้เลนได้ทุกตัวนะครับ ใน meta นี้เป็น offlane ที่เก่งที่สุดของ meta นี้ ซึ่งต้องเรียกว่ามันมันค่อนข้างจะหลากหลาย สามารถเดินไปเติม fight หรือสามารถเดินไปทำนู่นทำนี่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามันยืนเลนแบบตีหนึ่งหนึ่งกับโอเมนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ถ้าพูดตามความสามารถ แต่ว่ามันยังสามารถสู้กับโอเมนได้นะครับ ถ้าเรียกเพื่อนมายำตีนแบบนี้นะครับริกเตอร์ผมห้อยมาเป็น Onslaught แปด rate สองนะครับ ที่ห้อยมาเป็น rate สองเนี่ยเผื่อฟุกตีติด cri นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับ ติด cri cri สี่ร้อย แต่ไม่ใช่ cri กายภาพนะครับ เป็น cri เวทนะครับ ซึ่ง cri เวทเนี่ยสามารถออกมาหลังจากเราใช้ skill หนึ่งไปแล้ว พุ่ง skill หนึ่งปุ๊บเราตีนะครับ พอพุ่ง skill หนึ่งปุ๊บตีเนี่ยมันจะเป็น cri เวทนะครับ ก็หลังจากเคลียร์ creep เสร็จเราก็วิ่งไปเติมเลนแบบเนี้ยนะครับ เคลียร์ creep เติมเลน เคลียร์ creep เติมเลนแค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าลงคลิปถูกวันนะ ลงคลิปหลังจากที่แข่ง Pro League รอบก่อนชิงใช่ไหมวันที่ยี่สิบสี่เสร็จนะฮะ ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคน จังหวะนี้เนี่ยจริงๆผมเลือกที่จะกลับบ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าป้อมน่าจะเลือดลดเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งผมก็ยอมตายดีกว่านะครับ ยอมตายดีกว่า ยังไงป่าเราก็เวลสี่แล้วนะครับ ถ้าป่าเกิดมาเนี่ย ป่าจะมี ulti นะครับ ป่าเวลสี่แล้วป่าน่าจะมี ulti แต่ใช้ไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยรอ ulti มันรีครับ ถ้าโอเมนวิ่งเข้านะครับ ถ้าโอเมนวิ่งเข้ามานะครับ ป่าเราจะยิง stun ปุ๊บไปติดโอเมน แล้วโอเมนมันจะวิ่งไม่ออกนะครับ จะโดน stun คาป้อมแล้วก็ตีป้อมไม่แตกนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ผม <laughs> ตายนะครับ แต่จริงๆก็เป็นการตัดสินใจชั่ววูบด้วยแหละนะครับ <coughs> ก็อยู่ที่เราจะเลือกแหละว่าจะกันป้อมจนตายหรือว่าจะยังไงนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเราจะตายได้ในเลนเนี่ยแนะนำให้เคลียร์ creep เสร็จก่อน เคลียร์ creep เสร็จ เคลียร์ creep เร็วแล้วตายคุ้มนะครับ ในช่วงต้นเกมเคลียร์ creep แล้วตายคุ้มเนาะ <coughs> เวลาเล่นริกเตอร์มีวิธีการงัดสองแบบ คืองัดงัดแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะครับ กับงัดแล้วก็วิ่งกลับมา แล้วก็เข้าพุ่มใหม่ แล้วก็รอสักสี่วิมันจะงัดได้อีกนะครับ เพราะ skill หนึ่งของริกเตอร์เนี่ยมันเป็น skill ที่เขาเรียกว่าใช้ได้สองครั้งและใช้โดนศัตรูนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาเราใช้ก็ถ้าใช้ครั้งแรกไปแล้วมันใช้อีกครั้งเราจะไม่ใช้เราจะเก็บไว้ก็ได้ เขาเรียกว่ากัก skill ไว้นะครับ การกัก skill เนี่ยทำให้เขาเรียกว่าทำให้เราสามารถทำให้เราสามารถแบบทำตัวน่าเกรงขามต่อหน้าฝั่งตรงข้ามได้นะครับ จังหวะนี้เอลสุ พังป้อมล่างแล้วนะครับ เราควรเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บสลับเลนเลยครับ เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บสลับเลนเลยเนาะ เพราะว่าเอลสุมันพังป้อมไปแล้วนะครับ เราควรจะให้ carry นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลสุหรือตัวอะไรก็ตามนะครับ ยืนง่ายนะครับ การทำให้ carry ยืนง่ายเนี่ยก็คือเหมือนกับรับประกัน late game ของเราว่า late game เราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ จังหวะนี้จริงๆควรจะไปเติม fight เร็วกว่านี้ ผมควรจะรู้ตัวเร็วกว่านี้นะจังหวะเนี้ย นะครับ ก็อย่างว่าแหละเนาะ เป็นเกมที่เจอ pro player บางทีมก็จะมีลนๆบ้างนะฮะ <laughs> กระสุนแม่นแม่นจังเลยเอลสุ <coughs> ก็หน้าที่ของเราจริงๆไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น offlane เคลียร์ creep เติมเลน เคลียร์ creep เติมเลนแค่นั้นนะครับทำให้เขาเรียกว่าทำให้กระแส fight อ่ะมันดีนะครับ การเคลียร์ creep แล้วเราไปเติมเลนเนี่ยทำให้แบบอีกทีมต้องมาพะวงนะครับ ต้องมาพะวงกลับมาเคลียร์ creep พอมันพะวงกลับมาเคลียร์ creep เนี่ย fight มันก็จะไม่ครบนะครับ พอ fight มันจะไม่ครบมันก็จะเล่นลำบากขึ้น นะครับ ซึ่งอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเกี่ยวกับการเล่นลาวิวกับตีมี่นะครับ ลาวิวกับตีมี่เป็นคู่หูที่ผมมองว่ามันก็เหมาะมากนะ แบบเอาตีมี่มา boost เงินให้ลาวิวในช่วงต้นเกมนะครับ จังหวะนี้เขาถึกเหรอ <laughs> ถึกจัดเลย ผมคิดว่าจะตายไปหลายรอบแล้วนะครับ งัดหนึ่งคิดว่าจะตายเอาไม่ตายเอางัดสองคิดว่าจะตายเอาไม่ตายนะครับ damage ขาดไปนิดเดียว ก็เพราะว่าเป็นน่าจะเป็นริกเตอร์สายริกเตอร์สายแท้งนี่แหละครับ damage มันเลยขาด ปกติผมจะเล่นเป็นสาย damage อย่างเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้ริกเตอร์สายแท้งมองว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับ กับการเล่นก็จะเป็น เกาะไฟนะครับ Frost Cape ทรอยแล้วก็จะเป็นในส่วนของเกาะสะท้อนก็ดีนะครับ แล้วก็เกาะเกิด หรือไม่ก็ออกเป็นถ้าอยากมี damage อันนึงก็ออกเป็นมุรามาสะหรือไม่ก็เป็น Broken Spear ก็ได้นะฮะ ตัวเราสู้โอเมนไม่ได้นะหนึ่งหนึ่งโอเมนเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเลนหนึ่งหนึ่งนะครับ ยกเว้นเราเราเว้นเอ่อฟลอเรนติโนไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะว่าตัวนั้นมันหนึ่งหนึ่งกับใครก็ได้นะครับโอเมนก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ แต่ผมมองว่าถ้าให้ริกเตอร์ยืนสู้กับโอเมนกับฟลอเรนติโนผมยอมสู้กับฟลอเรนติโนดีกว่าโอเมนครับ เพราะโอเมนมันแบบมันน่ารำคาญอะ <laughs> มันมัน damage แรงกว่าริกเตอร์อะสำสำหรับเอ้ยไม่ใช่สิมัน damage แรงกว่าฟลอเรนติโนนะครับสำหรับผมอะ คือโดนมันจับล็อกเคี่ยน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 อะไรเงี้ยนะครับฟลอเรนติโนมันยังเคลียร์ creep ไม่ได้เร็วขนาดโอเมนนะเนี่ยเราพยายามเคลียร์ creep สู้นะครับ พยายามเคลียร์ creep สู้นะ ไม่มีอะไรจะทำหรอกครับ ตัวเรากับเขาอะนะครับ ยืนเล่นกันสองคนแค่นี้แหละนะครับ offlane ยืนอย่างเหงาๆฮะ <coughs> พอเราจะไปเติมหนู carry กับ support ทำเกมไว้หมดแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเล่นแนะนำใครอยากไต่กอเลียสก็ให้กดสามนะครับ ให้กดกับป่ากับ roam อะแล้วเราเล่นตำแหน่งที่ขาด เช่นกดกับป่า ให้ทีมเราเล่นป่า roam เราจะไปเล่น mage ก็ได้ จะเล่น carry ก็ได้ หรือจะเล่น offlane ก็ได้ ยังไงก็ call กันรู้เรื่องอยู่แล้วครับ แต่ offlane เป็นเขาเรียกว่าเป็นเลนที่ผมมองว่าไม่ควรจะหยิบมาตอนกดสามที่สุด เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเพื่อนครับ ถ้าเป็น mage หรือว่าเป็นในส่วนของ carry น่าจะได้เดินกับ roam กับป่ามากกว่านี้นะครับ สำหรับผมริกเตอร์ก็เป็นข้อยกเว้นนะ คือมันเดินเร็วอะเห็นไหมตัวมันเดินเร็วมากเลยครับ แล้วก็เวลา fight เนี่ยถ้าเลือกได้ให้ยืนอยู่ในพุ่มนะครับ เลือดมันจะได้รีนะครับ เลือดมันจะได้รีเร็วๆเนาะ เนี่ยตัวเราถึกมากเลยนะ ถ้าเป็นริกเตอร์สาย damage นี่ตายไปแล้วนะครับ หลังจาก fight เสร็จก็ไปเติมเลนต่อครับ ไม่ต้องทำอะไรฮะ <laughs> ริกเตอร์สายเราคือ fight เสร็จเติมเลนนะครับ fight เสร็จเติมเลนแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าคลิปนี้สั้นไปเดี๋ยวผมเพิ่มอีกคลิปหนึ่งให้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นริกเตอร์เพิ่มนะ เพราะเกมนี้อาจจะอาจจะโดนกดดันค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่า offlane เขาแข็งโป๊กเลย <laughs> offlane แข็งโป๊กเลยแบบรู้หน้าที่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอาจจะเพิ่มอีกคลิปหนึ่งท้ายคลิปไว้ให้นะครับ <coughs> อย่าลืมหน้าที่ของเรานะครับ วิธีเล่นของเราง่ายๆมากๆเลยนะครับ คือเคลียร์ creep เติมเลนนะครับ แค่นี้เลยนะครับ มันมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ จริงๆจะสอนเล่นมอทอสด้วยมอทอสก็รู้สึกว่าเล่นง่ายเหมือนกันนะครับ มอทอสรูนโอเวอร์ไฟเดี๋ยวไงเดี๋ยวทำให้นะครับ ก็ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเคลียร์ creep ไปนะครับ แล้วก็จังหวะเติมเลนก็ไปเติมนะครับ <coughs> จังหวะเนี้ยไปคิดว่าทันไหมครับผมว่าไปไม่น่าจะทันนะ แบบเขาบวกห้ากันนะครับ ผมเติมเลนช้ากว่าตลอดเลย จังหวะเนี้ย ซึ่งจริงก็ลองใช้ดาบน้ำดูดีๆนะครับ คือถ้าผมมาทันมาทัน fight อะดีแลกไม่น่าจะตายครับ เพราะผมน่าจะไปเคลียร์กองหลังออกให้หมด ริกเตอร์เวลาเอาริกเตอร์มาพยายามเอามันไปล้วง mage หรือไม่ก็ carry อะครับ ถึงมันจะล้วงไม่ตายก็เถอะ <laughs> ผมกล้าพูดคำนี้เลยว่าถึงมันจะล้วงไม่ตายก็เถอะ แต่ว่าน่าสร้าง damage ให้มากกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะ ก็คือยืนแท้งๆไว้อะนะครับ ยืนแท้งๆไว้ เรียบร้อยฮะ <coughs> ถ้าเกมที่ป่ากับ roam เล่นเป็นเนี่ย แล้วเรา offlane ยืนชนะเลนหรือว่ายืนเคลียร์เลนเป็นเนี่ย แค่นี้มันก็ได้ดาวง่ายๆแล้วนะ ผมจะบอกให้เลยครับ คือมันได้ดาวไม่ยากเลยนะตาเนี้ย ดูดิ ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับ มีส่วนร่วมในเกมแค่แปดตัวเองนะครับ มีส่วนร่วมในเกมแค่แปดตัวเอง อาศัยเน้นตัวเองเป็นแท้งไปนะครับ เน้นตัวเองเล่นเป็นแท้งไป แล้วก็ไปตามเลนที่มันไม่มีคนเคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep แค่เนี้ยนะครับ วิธีเล่น offlane ผมมองว่าเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่เล่นง่ายที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปสนใจกับคนอื่นมากนะ จังหวะนี้เราก็มาโซนนะครับ มายืนโซนรอเพื่อนบอกว่าจะเปิด Dark Slayer นะครับ เราก็มายืนโซนรอ ถ้ามีใครวิ่งมาเราก็จะได้งัดนะครับ อืม ถ้าไม่มีมาก็ไปเคลียร์ creep ต่อครับ ไปเคลียร์ creep ที่เลน Dark Slayer เลนบ้านเกิดเราต่อฮะ ซึ่งถ้าคิดว่าเราเป็นเล่นเป็นสายเติมเลนไวๆเนี่ย ก็ออกไปในส่วนของเออพลังแฝงวิ่งเร็ววิ่งไปในน้ำก็ได้นะครับ อันนั้นก็คุ้มอยู่นะ อันนี้ดูใน map นะครับ ดูใน map นะ <laughs> ผมวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยไม่ให้เต่าเต่าเขากลับนะครับ วิ่งล่อตีนไว้ฮะ ไม่ให้เขากลับแล้วให้ทีมเบลป้อมนะครับ ก็อาจจะมองเป็นช็อตเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าแต่ถ้าผมไม่มาป่วนเนี่ยเขาอาจจะกลับไปกันบ้านครบห้าตัวนะครับ แล้วทำให้เราขึ้นบ้านยากขึ้นนะครับ จังหวะนี้ก็ป่วนไม่ให้โอเมนกลับครับเนี่ยยืนป่วนป่วนยืนป่วนป่วนไม่ให้เขากลับนะครับ ไม่ให้เขาไปเคลียร์ creep นะครับไฮยาเตะคนเดียวเคลียร์ creep ไม่ได้อยู่แล้วครับ เนี่ยวิ่งไปเลยครับ วิ่งแล้วรายงานเพื่อนตลอดว่ามันอยู่ไหนนะครับ มันกำลังกลับไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ จี จี ครับผม <coughs> ก็ใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครอยากดูคลิปเสริม เดี๋ยวผมตัดไว้เอาต่อจากตรงนี้เลยแล้วกันต่อจากดูสกอร์อะไรพวกนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อคลิปเสริมการเล่นริกเตอร์ให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ จะได้เป็นคลิปที่แบบเขาเรียกว่าดูริกเตอร์แล้วรู้ว่ามันเล่นยังไงมันเดินยังไง เพราะเกมนี้ไม่ค่อยได้เดินอะไรเนาะดูแบบไม่ค่อยได้เดินอะไรเลย ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวไงเตรียมไปดูคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ ทุกคนอีกประมาณสัก ยี่สิบวิแล้วกัน ยี่สิบวิแล้วกัน ให้ดูสกอร์ให้ดูอะไรพวกนี้ก่อนนะครับอ่าโอเคครับมาต่อกันอีกเกมนะฮะเกมนี้ก็มาสอนริกเตอร์เหมือนเดิมนะครับซึ่งผมคิดว่าคลิปเมื่อกี้ยังอาจจะสอนไม่ค่อยจุสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเป็นเกมที่สำหรับผมผมมองว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเกมนี้ก็มาสอน basic พื้นฐานนะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่ได้ขึ้น rank สูงขนาดนั้นนะครับทีมมันก็อาจจะไม่ได้เดินกันดุขนาดนั้นนะครับมันก็จะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นเนาะก็วิธีเล่นเหมือนเดิมครับมาโซนในพุ่ม L ไหนก็ตามที่ Dark Slayer อยู่นะครับเกมนี้มันจะมีโอกาสไปได้สองอย่างนะครับ Dark Slayer อยู่บนกับอยู่ล่างนะครับก็ไปโซนพุ่มนะครับตอนเปิดไปโซนเนี่ยก็วิ่งใช้ skill หนึ่งไปพอเกิดปุ๊บเนี่ยพอบ่อน้ำปล่อยให้เราวิ่งออกไปไปวิ่งเล่นแล้วนะครับเราก็ใช้ skill หนึ่งพุ่งไปเลยข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับมันจะทำให้เราไปโซนพุ่มได้ง่ายมากๆนะครับถ้าไม่เจอซูเปอร์แมนนะครับย้ำก่อน วิธีเคลียร์ creep ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดินใช้ skill หนึ่งปาดใช้ skill หนึ่งปาดแล้วเคลียร์แล้วก็พยายามเดินไปเติมเลนครับ เดินไปเติมเลนนะครับ ถ้า creep ถ้าเราเคลียร์ไวนะครับ ถ้าเราเคลียร์ไว ถ้าเราเคลียร์ช้าก็ไม่ต้องไปเติมก็ได้ครับ แบบจังหวะนี้เจอมาหลอดมันก็พยายามเดินปาดเดินไล่ผมจังเลยนะครับ ยักษ์แดง เนี่ยเห็นไหมว่ามวยวิ่งมาแล้วนะครับ มวยวิ่งมาแล้วตีมี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็กดกับตี้เดิมแค่เขาเปลี่ยนรหัสนะครับ ก็จะเป็นตีมี่เดินคู่กับป่านะครับ ตีมี่คู่ป่าเนี่ยทำให้ป่ารวยขึ้นนะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับตีมี่คู่ป่าเนาะ <coughs> ริกเตอร์งัดแล้วแทงกับงัดแล้วแทงเนี่ยมันจะได้ damage สูงสุดนะครับ <coughs> บางคนแบบชอบงัดงัดแล้วแทง งัดงัดแล้วแทงคือสำหรับคนที่แบบรีบจบ damage อย่างรวดเร็วนะครับ งัดงัดแทงได้ damage เลย แต่งัดแทงงัดแทงจะได้ damage มากกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเอ่อได้เขาเรียกว่า damage เวทด้วยนะครับ พองัดเสร็จแทงเนี่ยนะครับ หลังจากใช้ skill หนึ่งโดนแล้วโจมตีหรือไม่โดนก็ตามแล้วโจมตีเนี่ยมันจะให้ damage เวทกับเราด้วยนะครับ เพราะงั้นก็คิดดีๆเวลาใช้แล้วกันนะครับ จังหวะนี้ฮะผมอยู่ในพุ่มนานไปฮะจริงๆกะจะออกไปในจังหวะดาบฟ้านะครับแล้วไปแทงเขาน่าจะได้คีร่าเนาะแต่ว่าแทงไม่ได้ไม่เป็นไรครับได้เข้า fight อยู่ดีฮะ เคลียร์ creep เสร็จก็ไปเติมนะครับไปเคลียร์ล่างนะครับ ผมเคลียร์ไม่หมดด้วยซ้ำเมื่อกี้นะครับเพราะเห็นมวยวิ่งมาแล้วแต่ว่าเลนล่างเนี่ยเราต้องเคลียร์ครับมันคือหน้าที่ของเราแล้วมันก็คือ กองเงินของเราด้วยนะครับ จังหวะนี้คอกันไม่รู้เรื่องครับจังหวะนี้คอกันไม่รู้เรื่องผมบอกผมคิดว่าจะกลับนะครับแต่ก็ไม่กลับก็เข้าต่อผมคิดว่าจะกลับไม่กลับก็เข้าต่อจนแบบผมไปช่วยไม่ทันอะนะครับอันนี้ไปช่วยไม่ทันจริงๆฮะ ก็คือความผิดของผมแหละอันเนี้ยนะครับที่ไปช่วยไม่ทันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เคลียร์ creep ต่อ เราเป็นหน้าที่หัวหน้า creep ครับเล่นสไตล์คล้ายๆโอเมนเวลาผมเล่น offlane ผมจะเล่นสไตล์ที่อาจจะไม่ค่อย aggressive อาจจะเป็นสไตล์แบบเคลียร์ creep แล้วก็เดินไปกับเพื่อนซะมากกว่านะครับ ที่ไม่ได้กดกับ ไอ ดี เออกอเล่นอันดับสองไม่ได้กดกับไอหมูพีตัวนั้นเพราะว่าหาห้องไม่เจอนะครับก็เลยต้องให้มันเปลี่ยน ไอ ดี นะครับแล้วมากด ไอ ดี ลูกเพจผมนะ <coughs> งัดไปฮะงัดไปครับทำ damage ไปฮะ จริงๆเห็นไหมริกเตอร์อันนี้ไม่ได้ออกของ damage สักชิ้นเลยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามี damage อยู่พอสมควรนะฮะ งัดว่าวอ่ะ เขินเลยจังหวะนี้งัดว่าวฮะ <coughs> แต่แนะนำถ้าเราใช้ดาบหญ้าไม่ไม่เข้มไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่ก็ใช้เป็นดาบน้ำก็ได้นะครับดาบน้ำนี่พุ่งไกลครับ แล้วก็จะบอกว่า meta ปัจจุบันจินน่าได้ปรับขึ้นมาเก่งขึ้นพอสมควรนะฮะก็ลองเล่นดูได้นะครับลองเอาจินน่าไปเล่นดูได้เนาะ แล้วพลังแฝงอย่างที่บอกว่าถ้าเราถ้าเราชอบถ้าเราชอบที่จะเติมไฟบ่อยๆให้เอามาเป็นวิ่งบนน้ำนะครับถ้าชอบเติมไฟบ่อยๆเอาวิ่งบนน้ำไปเลยนะครับคุ้มได้รีเลือดนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต่อยของมวยมันจะบั๊กนิดนึงหรือเปล่าเพราะมันผมรู้สึกว่ามันต่อยไกลแปลกๆนะครับหลังจากถามถามมาแล้วหลายคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นบั๊กนะครับ บั๊กต่อยบั๊กต่อย ดูดูมันลากไปไกลเกินฮะไกลกว่าปกติไกลกว่าที่ควรจะเป็นฮะ เนี่ยครับเวลาเราเล่นเดินกับทีมเคลียร์เลนเสร็จเดินเคลียร์เลนเสร็จเดินถ้าเราไม่เจอพวกแบบโอเมนหรือไม่เจอพวกที่เคลียร์ wave creep เก่งๆเนี่ยเราจะได้เคลียร์ก่อนเขานะครับแล้วเราจะได้เติม fight เร็วกว่าเขานะครับ ริกเตอร์เนี่ย top tier แล้วของ offlane นะครับฟอร์เรนก็สู้ไม่ได้เพราะฟอร์เรนเคลียร์ไม่ทัน นะครับ งัดเล่นนะงัดเล่น คือ damage เราไม่แรงหรอกนะครับแต่เราป่วนนะครับช่วง late game เราป่วนมากนะครับกลางเกมก็ได้กลางเกมแบบเราเล่น full tank อ่ะเราออกเป็นในส่วนของ Frost Cape อะครับป่วนมากๆครับ ป่วนแบบป่วนจัดๆเลย เนี่ยแล้วก็ตานี้ที่เราเจอเราเจอเป็นมาลอดด้วยนะครับเพราะงั้นเกมไม่ยากครับเจอมาลอดเราก็ ไม่โดนมัน solo queue อยู่แล้วอะแน่นอนเพราะมาลอดมันไม่มี skill ที่แบบบุ๊บบับบุ๊บบับมาฆ่าเราได้เนาะหน้าที่ของเราก็คือเคลียร์เคลียร์ creep เติมเลนเคลียร์ creep เติมเลนแค่นี้เลยนะครับแค่นี้เลยลองเอาไปเล่นดูนะครับสำหรับใครที่มีเพื่อนเล่นไม่ค่อยเก่งมากนะครับลองให้เล่นริกเตอร์สายนี้ดูหรือลองให้เล่นโอเมนคลิปที่แล้วที่ผมเจอนักแข่งดูนะครับมันมันเล่นไม่ยากนะครับมันเล่นไม่ยากเราแค่ทำตามหน้าที่ของเรานะครับแค่รู้หน้าที่ว่าหน้าที่เราต้องทำอะไรมอง minimap คุยกับเพื่อนนิดนึงนะครับถ้ากดสามนะถ้ากดคนเดียวก็ไม่ต้องคุยครับมอง minimap อย่างเดียวครับ มอง minimap อย่างเดียวได้เลย นะครับคำนวณ damage ดีๆนะครับว่าเราทำ damage ได้หรือเปล่าเนี่ยยืนอยู่ในพุ่มจะเห็นว่าเลือดเราเด้งเรื่อยๆเห็นไหมหกสิบแปด หกสิบหก หกสิบหกอะไรเงี้ยมันจะรีทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรีทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวิถ้าจำไม่ผิดนะมันก็จะรีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ย เราบังคับให้มาหลอดอยู่เราแล้วก็เรามีโอกาสเคลียร์ creep ได้ไวกว่ามาหลอดนะครับเพราะตัวเรา skill เคลียร์ creep ได้ดีกว่ามีทั้ง skill หนึ่งก็เคลียร์ได้ skill สองก็เคลียร์ได้ ulti ก็เคลียร์ได้นะครับแต่ใช้ ulti เคลียร์ creep ก็ไม่ผิดอะไรนะนะครับไม่ได้ผิดอะไรนะใช้ ulti เคลียร์ creep มาหลอดพอเดินไปข้างบนเดินไปตรงกลางแล้วเนี่ยมันก็จะกลับมา กัน wave creep แบบเราไม่ได้นะครับเพราะตัวเราวิ่งเร็วนะครับ จริงๆจังหวะแบบเนี้ยสลับก็ได้นะครับแต่ว่าไวโอเขายืนอยู่ข้างบนก็ได้ฮะ <laughs> ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้วครับ เนี่ยดูตัวเรายืนโซน damage ไว้นะฮะมาหลอดยืนอยู่ข้างหลังนะครับ มาหลอดก็ไม่มีใครเอาครับอารมณ์เหมือนเราเลยฮะ ยืนเหงากันอยู่สองคนครับเป็นแท้งที่แบบ <laughs> ไม่มีใครสนใจจริงๆอะเห็นผมไปยืนแล้วแบบคีร่าวิ่งหนีครับอลิสวิ่งหนีแบบอย่าไปยุ่งกับมันเลยลูกนะฮะ อารมณ์อย่าไปยุ่งกับมันลูกนะฮะ <coughs> ก็เนี่ยถ้ามีทีมที่เล่นเป็นหน่อยนะครับเราก็ยืนเลนเฉยๆนะยืนเลนเฉยๆเติมเลนในจังหวะที่น่าเติมนะครับแค่นั้นแหละจบแล้ว <laughs> จบแล้วตีเขาทีมเขาพังไปหมดนะครับ เอา Dark Slayer ก็เปิดให้เพื่อนครับ แล้วใช้ skill สองหลบนะครับ skill สองเอาไว้หลบ skill นะครับ เอาพลังแฝงมาเป็น Devil Awakening เพราะว่าถ้าเรากด ulti ปุ๊บเนี่ย Devil Awakening เด้งนะครับ มีโอกาสที่เขาเรียกว่าใช้ Retaliate ได้รัวๆนะครับ ใช้ Retaliate Retaliate ครั้งหนึ่งปุ๊บ พอมาอีกครั้งปุ๊บเรากด ulti ปุ๊บเหมือนกับใช้ได้สองทีแบบปัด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 อะนะครับ พวก assassin จะเกลียดนะ พวก assassin จะไม่ชอบเลยแบบอ่ะยัดสมมติเป็นคีร่ากระโดดมายัดตบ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 เรากด Retaliate ครั้งแรกโอเคมันกดหมดแล้วนะครับ เรากด Devil Awakening ปุ๊บอาคีร่ามาตบต่อ เรากด skill Retaliate ต่อ skill สองต่อ คือแบบ <laughs> damage แทบจะไม่เข้าครับ แล้วปัจจุบันก็ถึกอยู่แล้วครับ ปัจจุบันก็ถึกจะจัดอยู่แล้วนะครับ ยังจะมี Retaliate อีก คือแบบเอาลงยากมากครับฮีโร่ตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวที่อาจจะไม่ได้burst damage แรงขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นตัวที่ทำ damage ได้อยู่นะครับ เป็นคล้ายๆแบบ คล้ายๆตัวที่เก่งกว่ามอทอส มอทอสก็คือ เรียกว่าเป็นมอทอสร่างอัปเกรดแล้วกัน <laughs> เป็นมอทอสร่างอัปเกรดแล้วกันริกเตอร์ใน meta นี้นะครับ มีทั้งความถึกแล้วก็มี damage แล้วก็มีอะไรที่มันมากกว่ามอทอสนิดนึงนะครับ คือการเติมเลนเนาะ เนี่ยสังเกตว่าตัวเราไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เดินเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep เติมไฟเคลียร์ creep เติมไฟ แค่นี้เพื่อนทำทุกอย่างหมดแล้วนะเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ กับการเล่น offlane เนาะ ก็หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไปกดกับทีมดิมันก็เลยเป็นแบบนี้จริงๆผมกดโซโล่มันก็เป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ อาจจะมีแบบ outplay อาจจะมีค่าเยอะกว่านี้นะครับ แต่สุดท้ายพื้นฐานในการเคลียร์ creep แล้วก็เติมเลน มันก็คือพื้นฐานเดียวกันครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการสอนเล่นริกเตอร์ ผมอัดให้เต็มๆเลยสองคลิปนะครับ ในคลิปเดียวกันนะครับ ในเขาเรียกว่าในคลิปเดียวกันเลยนะครับสองเกมในคลิปเดียวกันเออต้องบอกนี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เกม สิบห้า ตาติดแล้วเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยว่าชนะ สิบห้า ตาติด ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพยายามตัดคลิปใหม่ๆเอามาลงให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ